สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับฮานอย vip นี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับเพราะมันมีทุกวันนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับก็ขอขอบพระคุณเป็นนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมันคงทั้งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะ อ่าแล้วก็มาเริ่ม จัดเลยนะครับเริ่มจัดเริ่มจัดการเลยนะครับอืมนี่นะครับ สีอะไรดี สีเหลืองนะ สีเหลืองก็ต้องสีมืดเออ เด่นนะครับเด่นนะอ่าเด่นนะครับ สองสามสี่นะครับหน่อย vip นะ สองสามสี่นะครับเน้นที่ สามนะครับ ลอง สองลองสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สองสามสี่คู่ของเขาก็มี ห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ด ศูนย์ ห้าหกเจ็ดกับศูนย์นะครับกับศูนย์นะ อืมกับหนึ่งนะอืม ครับตามนี้นะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ เน้นที่สามนะ สาม สามศูนย์สามหนึ่ง สามห้าสามหกใครชอบสามเจ็ดก็จัดไปนะครับนี่นะ ส่วนสองครับสองศูนย์สองหนึ่ง สอง ห้า สองหกครับใครชอบสองเจ็ดก็จัดไปนะครับ ตัวรองก็คือสี่นะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ หนึ่งหนึ่งสี่ สี่ห้าห้าสี่สี่หกหกสี่ใครชอบสี่เจ็ดก็จัดไปนะครับตัวรองคือสี่นะครับ ส่วนชุดวินนะครับวินวิน วินวิน วินก็ ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้านะครับ หกเจ็ด สามนะครับอืมตามนี้เลยนะครับอืม มาแล้วก็มา เน้นเน้นกันวิเคราะห์กันครับนี่ สองสามสี่นะอะไรนี้นะครับ ตามนี้นะครับ สองสามสี่ตามนี้นะครับ สามศูนย์สามหนึ่งสามห้าสามหกสองศูนย์สองหนึ่งสองห้าสองหกนะครับ ส่วนสี่ศูนย์ก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าสี่หกนะครับ ก็ลองที่สี่นะครับตามนี้นะครับเป็นชุดวินนะครับศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดสามนะครับตามนี้นะครับ อ่า เน้นนะครับเน้นที่ สามนะครับ กับ สองนะครับรูดวิ่งเป็นหลักนะครับส่วนใครชอบอ่า สี่ก็จัดไปนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ขอเลือกที่สามกับสองนะครับเน้นที่รูดกับวิ่งเป็นหลักเท่านั้นนะครับ อ่าส่วนใครรอบเลขสี่ก็จัดไปตามนี้นะครับตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคเรียบร้อยแล้ว อ่านี่ ถ้าจะให้อาจารย์เลือกก็คงจะเป็นสามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามห้า สี่ห้านะครับ ถ้าสองก็เป็นสองหนึ่งสองห้านะครับอืม ประมาณนี้นะครับอ่าจัดไปเลยนะครับ อืม ไล่แมวหยอกแมว ทำให้มันตกใจ อ่าครับตามนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆครับแนวทางก็ รื่นเริงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับไปเฮดกิสนะครับวันนี้นะครับ ครับ